เป็นตระกูลมวยอีกตระกูลหนึ่งนะครับ ฤทธิเทวดาเดชเทวดาคัมภีร์เทวดาครับ 3-4 พี่น้องนี่ชกมวยหมดนะครับ คุณพ่อนี่ตัวเล็กครับคุณมารุตครับแต่ว่าลูกๆนี่แม่รูปร่างสรีระโครงสร้างดีเหลือเกินครับ ธนกิจสิทธิกุลครับชื่อจริงของฤทธิเทวดาสิทธิกุลครับนักสู้จากจังหวัดสุรินทร์วัย 24 ปีครับเจ้าของส่วนสูง 180 เซนติเมตร 81 ครั้งชนะ 63 ล่าสุดได้รับการดูแลจากนักวิทยาศาสตร์การกีฬาครับคุณแท็กนะครับ นัทณสงขลาครับโค้ชวิทยาศาสตร์การกีฬายอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งครับดูแลเรื่องของสภาพร่างกายให้กับฤทธิเทวดาสิทธิกุลครับ
นี่ดีกรีแชมป์หลายรายการนะครับเป็นทั้งแชมป์ประเทศไทยและก็แชมป์ของเวทีมวยลุมพินีนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของฤทธิ์เทวดาครับมาจากประเทศตุรกีครับโอมาเซเมตอายุ 23 ปีนะครับสูง 172 เซนติเมตร 33 ครั้งชนะ 25 แพ้ 8 ครั้งครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอีวูฟยิมจังหวัดภูเก็ต
ฤทธิเทวดานี่เคยไปรับใช้ทีมชาติอยู่พักหนึ่งนะครับคุณมารุต
ก็ไปต่อยมวยสากลสมัครเล่นนะครับ
ครับ
หายไปนานครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมาที่เวทีมวยช่อง 8 ครับ
ที่ผมย้ำอยู่เสมอว่าเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องของโภชนาการนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับนาทีนี้ ฝากไปถึงบรรดาผู้ฝึกสอนนะครับ เมื่อไหร่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดฝึกอบรมเรื่องแบบนี้ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของกีฬามวยไทยใช้ร่างกายแลกปะทะกับความเจ็บปวดนี่แม่เป็นสิ่งสำคัญเลยครับ
หน้าที่ของพงศักดิ์แป้นละม่อมครับสำหรับคู่เอกในวันนี้ รางวัลศิลปะแม่ไม้มวยไทยยังมีเหมือนเดิมนะครับจากแอนตาซินนะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไป 10,000 บาทนะครับจระเข้ฟาดหางรับไป 30,000 บาท
ขอบคุณไทยนครพัฒนาจำกัดนะครับ แอนตาซินนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับส่งเสริมเรื่องของศาสตร์ของศิลป์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ โดยเฉพาะเรื่องของการใช้อาวุธ รายการนี้ก็รู้สึกจะได้รับมา2คนแล้วนะครับคุณมารุตครับ ไปบนเวทีครับดูซ้ายของฤทธิเทวดาครับ
เจ้าของฉายาเทวดาเดินดินกินส้มตำนะครับฤทธิเทวดาสิทธิกุลวันนี้เจอกับโอมาเซเมตครับ
โอ้โห ดังป้าบเลยครับเฉียวเฉียวห้องเครื่องครับ ดีว่าไม่เต็มใบนะครับแข้งของ โอมานมาสักครู่ไม่เจตนานะครับ ดูคนนี้ครับเด็กคนนี้นะครับ หลังจากไปรับใช้ทีมชาติมาไปเสริมเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาเวทเทรนนิ่งจากโค้ชแท็กโค้ชนัทณสงขลามานี่แม่พลังกำปั้นดีขึ้นเยอะครับ การเข้าออกการเคลื่อนตัวครับ
เตะหนักต่อยแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับฤทธิเทวดาครับ
ครับ เคยมาโชว์ฟอร์มสวยๆไว้แล้วนะครับที่ช่อง 8 ดูซ้ายให้ดีครับ โอมานต้องเก็บซ้ายให้อยู่ครับ ถ้าเก็บไม่อยู่เดี๋ยวงานเข้าครับทางด้านของโอมาน
เกี่ยวไว้ครับลูกนี้ทำยังไงแม่จะสวนด้วยหมัดครับไม่โดน สังเกตหมัดหน้าของฤทธิ์เทวดาครับ เบสิกต่อยมวยสมัครเล่นนี่ดีอยู่แล้วครับ
แม่หวดซ้ายนี่แต่ละดอกคุณมารุตครับ
เต็มปากเต็มคำเลยครับ
แล้วมุมกล้องนี่มันช้อนขึ้นมาพอดีครับ แม่มันย้ายแล้วได้อารมณ์ครับโดนแล้วสะดุ้งครับโอมานเตะด้วยหน้าแข้งนะครับไม่ใช่เตะด้วยหลังเท้า หลังเท้านี่แค่แสบๆคันๆครับ นี่ครับมุมกล้องมันช้อนมาแบบนี้ครับ รับแข้งซ้ายพอดีครับ
สายผ่านตลอดอีกคนครับฤทธิ์เทวดา
ขวานี่เอาไว้วัดระยะนะครับ ซ้ายธรรมชาติ ไม่ใช่ซ้ายไม้ดัดนะครับนี่เป็นธรรมชาติล้วนๆครับ
โอ้โห
โอ้โห ศอกครับลูกนี้โดนเต็มๆเลยครับโอ้โห นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับสังเกตซ้ายให้ดีครับไม่ว่าจะเป็นหมัดซ้ายศอกซ้ายแข้งซ้ายครับ โดนไปหนึ่งนับแล้วครับ
เอาละครับชมกันต่อเลยครับ บุกขยี้เข้าไปนะครับฤทธิ์เทวดาหาจังหวะโอ้โหถีบหน้าครับ บาทาลูกพัก นำไปก่อน แหมซึมซับพิษสงของศอกฤทธิ์เทวดาเลยครับตอนนี้โอ้โหจบอะไรครับ
โอ้ยโดนหมัดซ้ายครับคุณมารุตครับ ดูแล้วลำบากแล้วครับ จบเลยครับ ชัดเจนครับ ฤทธิ์เทวดาสิทธิกุล โอ้โหร่างกายเข้าที่เข้าทางนี่หาตัวยากครับ ก้มลงมานี่หงายหน้าขึ้นมานี่เลือดโกรกเลยครับ โอ้โหต้องขอบริการภาพช้าแล้วครับจะศอกหรือหมัดน่าจะเป็นศอกแล้วครับ ไวมากครับโอ้โหเลือดกำเดาหรือสันจมูกครับ มาพี่หมอคณิต ได้ทำโอ้ยเลือด โอ้บนพื้นเวทีนี่เลือดเป็นกองครับคุณมารุตก้มหน้าลงไปครับ โอ้โหไวมากครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหขอบคุณตากล้องครับ แม่เมื่อกี้ดูในไทม์ไลน์เห็นส้มตำพอดีครับ
เอาละครับไปชมภาพช้าอีกครั้งครับโดนยังไงครับ เดี๋ยวดูครับนับแรกครับดูศอกของฤทธิ์เทวดา
เทวดาเดินดินกินส้มตำครับ
นี่เป็นช็อตน็อกนะครับ
โอ้โห ดูช้าๆชัดๆครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ แล้วดูครับลูกไหนครับ
น่าจะเป็นเตะซ้ายเลยครั้บ
โอ ยล่วงศอกแล้วเลือดมายังไงครับ เลือดมายังไงครับดูดีๆครับเตะซ้าย แม่โดนอะไรแล้วเลือดมันมาจากไหนครับ
ศอกไม่โดนครับ
ยังหาจุดไม่เจอครับ <laughs> ทีมตัดต่อยังงงอยู่ครับอ้าวพบแม่ทีมครับเดี๋ยวมาดูภาพรวมอีกทีครับ
And the winner in our main event this evening, please put your hands together for the red corner, Thailand, Ritthewada Sittikul.